โอ้โห มันฮาหลูฮาหลากับราคาที่ได้ไปมากเลยนะ
สี่แสนกว่าบาทถูกกว่าซีวิกอีกอะแม่นวลทำอะไรอยู่
เช็ครถสิ
นึกว่าไปแล้วนะเนี่ยคันนี้
โอ้โห สวยขนาดนี้จะไปไวได้ยังไง
ตอนนี้น้องเริ่มพร้อมยังเอางี้ก่อน ถ้าคนหา Hyundai อยู่
ถ้าหา Hyundai มาเอาไปได้แล้ว เดี๋ยวล้างให้
อ่าเหลือล้างอย่างเดียวนะจ๊ะคันนี้ปีอะไรนะแม่
คันนี้ปี สองพันสิบสาม ตัว Elite สองจุดห้า
หนูได้ข่าวว่าคันนี้มันหายไปเป็นล้านเลยปะ
ออกห้างนะล้านสี่เก้าแล้วเราขายอ่ะสี่แสนแปดหมื่นเก้าพันบาทเนี่ยมาดูความ perfect ของคันนี้นะ โอ้โห มันฮาหลูฮาหลากับราคาที่ได้ไปมากเลยนะ
สี่แสนกว่าบาทถูกกว่าซีวิกอีกอะ
แล้วโอ้โหไปได้เจ็ดคนเป็นไง สบายไหม
คุณหนูคุณนายเชื่อไหมว่าเบาะเหมือนอะไรพี่นวล
อ่ะ อาบอบนวด
ไม่ใช่เบาะเหมือนโซฟาคุณปู่ตอนเด็กๆเอาตรงๆนะสมมติหนูเป็น influ หนูรับงานนอกใช่ไหมด้วยความที่แบบถ้ามีรถตู้อย่างเงี้ยกว้างๆแบบเนี้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าในรถได้เลยใครกำลังหารถนะแบบว่ารถครอบครัวเนาะอยากได้ค่าตัวไม่สูงมากเอาจริงๆคันนี้ซื้อ
อ่ะ ถูก
บี อาร์ วี ได้ไหม
หู บี อาร์ วี แพงกว่าอีก
เออแต่คันนี้ได้ไซส์ใหญ่กว่า
ไปได้เยอะกว่าสะดวกสบายกว่าที่สำคัญเป็นรถน้ำมันดีเซล
คือ ประหยัดแน่นอน
แน่นอน
แล้วเห็นอย่างเงี้ยแม่รับประกันอะไรบ้าง
โอ้รถปีเก่าขนาดนี้นะ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ก็รับประกันให้นะ ลูกค้าแบบออกรถไม่ต้องกังวลเลย หากลูกค้าตรวจพบรถเกิดอุบัติเหตุหนักตัดต่อจมน้ำไฟไหม้พลิกคว่ำกรอใหม่เรายินดีคืนเงินให้ทันที หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มจำนวน
ใช่แถมถ้าลูกค้าคนไหนออกรถไปไม่พอใจมาเปลี่ยนรถฟรีที่เราภายในสิบห้าวัน
ใครอยากดูรถตัวจริง ติดต่อได้ที่ อ๊อกเล็ตธ์ออโต้
เรามีสองสาขา มีสาขาบ้านเก่าพานทองชลบุรีแล้วก็สาขาที่อ่อนนุชกรุงเทพ